เราจะมาสุ่มกันเลยค่ะว่าจะได้อะไร น้องหอมหมุนเลยนะคะ ให้ได้ตุ๊กตานะคะ ให้ได้ตุ๊กตานะคะ พี่โตจะได้อะไรเอ่ยอุ้ยได้อะไรอะต้นน้ำ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
ทำไมคะตุ๊กตาทำไมไม่พูดต่อคะ
ตู้นั้นอยู่
อ๋อตู้กระชับปอง
อ๋อ มีตู้กาชาปองผู้คุม ไปเลย นี่ก่อนเลย อ๋อ หยุดเพราะว่า เจอตู้สควิดเกมนี่เองหูเต็มเลยนี่
แต่มา
สควิดเกม
คนละ10 เหรียญ
คนละ10 เหรียญเพราะว่า ใช้100 บาทใช่ไหมโอเคไปเลยค่ะ001ไปแลกมาค่ะเราได้เหรียญมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยค่ะว่าจะได้อะไร อันนี้ของใครคะของพี่โต้ใช่ไหม โอเคต้องหมุนแล้วนะคะทุกคน พี่โต้จะได้อะไรเอ่ย ตัวอะไรอ่ะ
หน้ากากดำ
ได้หน้ากากดำ
ลองดูว่าจะนับจะได้
อ๋อพี่โต้ได้ตัวนี้ใช่ไหมหน้ากากดำ
เดี๋ยวพ่อหยอดให้
ต่อไปของต้นน้ำ ต้นน้ำหมุนเลยต้นน้ำอยากได้อะไร ออกมาแล้ว อุ้ยได้อะไรอะต้นน้ำ ต้นน้ำได้ผู้คุม
ให้พี่โต้
ผู้คุมไม่รู้ว่าเป็นอะไรสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม หรือวงกลมไม่รู้เดี๋ยวต้องเปิดออกมาดูนะคะ
น้องหอมน้องหอม
น้องหอมน้องหอมหมุน
หมุนหมุนทางนู้นค่ะ
น้องหอมหมุนค่ะ
เฮ้ยตุ๊กตาร่วง้ตุ๊กตาร่วงแน่เลย
อู ได้อะไรคะ ได้ผู้คุมอีกแล้วค่ะ
นึกว่าตุ๊กตา
มาดูซิว่าผู้คุมเป็นรูปอะไรเราลองแกะดูสิคะว่าของต้นน้ำเป็นไงบ้าง
อยู่อ่ะ
ของพี่ต้นนี่คือเป็นตัวอะไรไงแม่ไม่รู้จัก
หน้ากากดำ
หน้ากากดำคือผู้คุมด้วยเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเป็นยังไงอะ
มันเป็นเหมือนแบบหัวหน้าเกมแต่ว่า มันเหมือนมาแทน 001อ่ะ
ออกมาแทน001
มาทำหน้าที่แทน001
มาทำหน้าที่แทน001
มาแล้ว
อันนี้ของน้องหอม น้องหอมได้อะไรอ่ะอ๋อของต้นน้ำได้สามเหลี่ยม
หนูได้สาม
ก็สามเหลี่ยมเหมือนกันเลย
ของน้องหอมก็สามเหลี่ยมเหรอคะ
จะแกะ
โอ้น้องหอมก็สามเหลี่ยมได้สามเหลี่ยมเหมือนกันเลย
เหมือนสามเหลี่ยมไม่รู้
นี่ของพี่ต้นนะคะได้ตัวนี้เลย
โอ้สีทองเหรอ
ตัวสีทองหน้ากากดำ มีที่ตั้งด้วย ของต้นน้ำนะคะ แกะแล้วประกอบแล้วได้เป็นผู้คุมสามเหลี่ยมของน้องหอมนะคะ ก็ได้เป็นผู้คุมสามเหลี่ยมเหมือนกัน นี่เลยของพี่อาโต้
หน้ากากดำแต่มันเป็นสีทองอะ
หน้ากากดำเป็นสีทอง พ่อ ตัวนี้ให้พ่อได้ไหมอะ แล้วก็เดี๋ยวให้ไปลองน้องหอมไปกดดูอีกทีว่าน้องหอมจะได้ตุ๊กตาไหม ถ้าน้องหอมได้ตุ๊กตาแล้วจะเอาสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมให้พี่โต้ไป
ที่หยอด
เดี๋ยวเราจะหยอดอีกหนึ่งตัวนะคะ น้องหอมอยากได้ตุ๊กตาใช่ไหมคะ จะได้ตุ๊กตาหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะคะ
มีลูก6 บาทแต่บาท
น้องหอมหมุนเลยนะคะ ให้ได้ตุ๊กตานะคะ ให้ได้ตุ๊กตานะคะ
ไม่ได้ได้หน้ากากดำ
ว้าว ได้หน้ากากดำอีกแล้วค่ะ นี่นะคะก็ไปหยอดมาแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดนะคะ4ตัวนะคะทุกคน นี่ผู้คุมสามเหลี่ยมหน้ากากดำหน้ากากดำ2ตัวเลย แล้วก็สามเหลี่ยม2อันเหมือนกัน ทั้งหมด4อันเลยนะคะ โอเควันนี้นะคะสามหมูซ่าต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ